ปลัดรักษาการ ปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับส่งเข้าประกวดนะครับท่านได้ปรับฐานะยกฐานะขึ้นไปเป็นเทศบาล ท่านยังไม่มีผู้บริหารนะครับท่านยังรออยู่นะครับ ยกลงมาเลยนะครับยกเป็นถาดลงมานะครับขึ้นหน่อยเป็นกรรมการไปอีบน แบบนี้เนาะ ใต้ อันผ้าโถกง่ายๆนี่คือเอายกลงมา คือบ่ใส่ลงมา เป็นตะแพร่ คอยเราว่าที่ยกผ้าโตกง่ายๆลงมาคอยว่าแหละตัวเราบ่ถนัดอันตำบะโกงเนาะ เราปาดหัวไก่เรามักเนี่ยผู้ปาดข้างหลังน่ะเสื้อเนี่ยนะ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตำบลนาโศครับ
เชิญตำบลนาโศกขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นที่
ตำบลกุดชุมเชิญรับวัสดุอุปกรณ์ของท่านออกจากหน้าเวทีได้ครับเชิญครับ
ตำบลนาโศ
นาโซนี่แคมเก่าด้วยปีไก่ด้วย
นะครับ
กุดชุมครับกุดชุมกุดชุมมารับถาดออกไปเดี๋ยวมันอีกที่หนียากเนี่ย ฟังเลยครับครับ
ตำบลกุดชุมมารับขันโตกตำกลับได้ครับ
วางเลยครับแล้วก็มีเรามีช้อนไหม
ตำบลกุดชุม
ครับวางเลยครับวางเลยวางตรงนั้นแหละ เชิญคณะกรรมการครับตำบลกุดชุมครับเชิญครับ นับโซนับหนึ่งนับสองนับสามสู่มาสู่ แซมเก่าแซมเก่ามาแล้วท่านแซมเก่าท่านได้
มาแล้วมาแล้ว ปีนี้มารักษาแชมป์นะครับ
เชิญครับเชิญคณะกรรมการครับร่วมบันทึกภาพแล้วก็ชิมรสชาติของอาหารส้มตำนะครับ มันหย่อนมันหย่อน อันเมื่อยเบิร์นอันไม่เคยมีแต่ผู้เก่าๆแท้ ปีไก่กับซุ้มนี่ปีนี้กับซุ้มนี่เฮ็ดจังได บ่อึดปานนั้นบ่นะโซกันนั่นนี่ใส่กันนั่นน่ะ ฮะ เอาตะพุดกวดคักแท้ เจ้าที่ยืนใจเอานั่ง เอาเสือมันคนละสีมันอยู่คนละฟังดิ มันบอกเกินกันดิมันนัดมือกัน อันหนึ่งสี่อันหนึ่งห้าหนึ่งสามเนี่ยมันไรมันครบดิ กำนันเหมือนปันบนตำบลนาโซเลย
ลีลาดีครับลีลาดีครับ
โอ้กำนันว่าลีลาดีท่านเหมือนท่านนี่แล้วท่านนาโซเลยท่านเพิ่นว่า มีแต่พี่น้องกำนันนี่อันหนึงกับป้าเอาท่าน อันหนึงกับหลานเอาท่านเพิ่นว่า
ทีมผู้ซอยข้างหน้าครับ
เจ้าเจียวสีเดไปใส่บัตร สารวัตรเจ้าจัดให้มันดีเนี่ย เอา
กำนันตะกี
สีเอาสีขันกันไว้แน่หน่อยมันได้มัน ฟ้าน้ำเงินฟ้าน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำเงินฟ้า น้ำเงินฟ้าบอกเอาเริ่มมากันพร้อมยัง สวัสดีครับยินดีต้อนรับคณะผู้ประกวดตำบลนาโศ ครับนับหนึ่งพร้อมยัง สาวเราพร้อม นับหนึ่ง นับสอง อย่าดิ่งกันอย่าดิ่งกันเขาเริ่มแล้วนี่นับสามเริ่มครับ